รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ WOW WHANWHAN กันอีกเช่นเคยนะคะ ในเวลาดีๆบ่าย3:20 นแบบนี้ ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 หลังจากสัปดาห์ที่แล้วแหวนได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวใน dolomites กันต่อ ในจุดที่เป็นไฮไลท์ในแถบคอร์ตินาดิเอมเพโซและเราก็ได้เดินทางข้ามมาที่ฝั่งเมืองออร์ติเซ เมืองเล็กๆในจังหวัดเซาท์ไทรอยล์ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศอิตาลี ท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติ ที่มีชื่อว่าวัลเกอร์เดนาซึ่งวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไป hiking กัน ที่หนึ่งในเทือกเขายอดฮิต และสวยโดดเด่นเป็น iconic ที่สุดในแถบวัลเกอร์เดนานี้ นั่นก็คือเทือกเขา seceda นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะ ด้านหลังที่เห็นเมื่อกี้ก็คือโรงแรม cable car อยู่ตรงนี้ สะดวกมากใจกลางเมืองเลย แล้วเราก็จะขึ้นไปที่ seceda เลยนะคะ ไปลุยกันเลย
เทือกเขา seceda นั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองออร์ติเซ และมีความสูงประมาณ 2,519 เมตรเหนือน้ำทะเล ซึ่งเราสามารถเดินทางขึ้นไปได้แบบสะดวกสบายด้วย cable car
เข้ามาจะงงนิดนึงนะคะ มันจะเป็นป้ายเขียนว่า seceda พอเข้ามา มันจะมีป้ายเขียนว่า ski pass ซึ่งเราก็ฉันไม่ได้จะมาเล่นสกี ฉันจะมาทำไม สรุปแล้วมันคืออันเดียวกันนะคะ ก็คือเดินขึ้น ski pass ขึ้นมา แล้วมันก็จะเห็นแบบเป็นเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย ที่แบบเอาไว้ซื้อตั๋วไปเล่นสกี แต่มันปิดหมดที่แล้วก็ <gasps> ตกใจหรือจะขึ้นไม่ได้สรุปไม่นะคะ ก็คือเดินมาที่ cable car ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปได้เลย
โดยที่เราก็จะขึ้นไปต่อที่อุโมงค์ทางเชื่อม หรือลาเคอร์ตาซึ่งประกอบไปด้วยบันไดเลื่อน 6 ตัว และอุโมงค์ทางเดินเลื่อน 4 แห่ง และมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ 295 เมตร ราคาตั๋วไปกลับอยู่ที่ 37 ยูโร และจะต้องมีการต่อ cable car ถึง 2 ขั้น เพื่อต่อขึ้นไปที่เทือกเขา บนความสูงกว่า 2,500 เมตรเหนือน้ำทะเลค่ะ
ถึงแล้ว seceda แต่หมอกลงเยอะมากนะวันนี้ หวังว่าเดี๋ยวอีกสักพักอาจจะหมอกเบาลง อันนี้เป็นความหวังนะ ไม่รู้ว่ามันจะเบาลงหรือเปล่า เดินง่ายด้วยนะคะที่นี่คือถ้าใครขี้เกียจเดินและอยากมาแบบเห็นวิวสวยๆ ถ่ายรูปสวยๆเนี่ยเชิญมา seceda ค่ะ ไม่ลำบากลำบนชีวิตเลยสบายมาก ทางไม่ใช่หินแบบอุกาบาตเหมือนที่ไปมาที่ชิงโกทอรีแล้วก็ที่เทรเชเม่นะคะ ก็น่าจะเดินง่ายแล้วก็สะดวกหน่อยที่นี่ เมื่อกี้นี้นะคะ เราก็เดินมาจาก cable car ตรงนู้นแล้วเราก็เดินขึ้นมา ประมาณเขาเขียน 10 นาที เอาจริงๆก็ 10 กว่าแหละ มาตรฐานคนเอเชีย ตัวเล็กกว่าอาจจะแรงน้อยกว่าฝรั่งนิดนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งก็เป็น จุด viewpoint ของ Seceda เป็นมุมยอดฮิตของที่นี่ แต่ว่าเสียดายวันนี้หมอกลงเยอะมาก เดี๋ยวจะลองพยายามถ่ายรูปดูว่าจะให้แบบ อาจจะออกมาเป็นแบบ Seceda แบบสไตล์แบบว่า mystical หน่อยๆอะไรแบบนี้ วันนี้ก็หวังว่าเดี๋ยวอีกสักพักแดดจะออกจะได้ถ่ายรูปสวยๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
วิวบนยอดเขา Seceda นั้นสุดจะอลังการเลยแหละค่ะคุณผู้ชม ภาพที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้า คือกลุ่มของยอดเขาแหลม ที่วางตัวเอนเฉียงเหมือนฟันฉลาม ด้านหนึ่งเป็นผาหินที่ปกคลุมด้วยสายหมอกบางๆ อีกด้านคือทุ่งหญ้าสีเขียวสดใส จนได้รับฉายาว่า Flame Frozen in Stone เพราะจะเห็นยอดเนินคล้ายเปลวไฟที่แข็งจนเป็นหิน แต่น่าเสียดายนะคะ วันนี้อากาศมืดครึ้มหมอกลงอีกแล้ว ถ้าอากาศดีและยิ่งถ้ามาในช่วงหน้าร้อนภูเขาแห่งนี้จะมีทั้งทุ่งหญ้าและดอกไม้ใต้แสงแดดที่ทำให้สีสันนั้นสดใสและสดชื่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
ถ้าเห็นนะคะก็คือลมพัดมาจากด้านนี้ เพราะฉะนั้นมันเลยบล็อกเมฆไว้อยู่ แต่ว่าเมฆเหมือนจะเริ่มข้าม Seceda เอามาอยู่แล้ว ต้องรีบถ่ายรูปก่อน ทางเดินดีเลย ที่นี่คือเหมาะแก่การมาเที่ยวมากสำหรับใครที่ไม่ได้แบบเป็น hiker ขนาดนั้นคือเดินง่ายสบาย นี่นะคะของ Seceda ก็คือจะให้จบอยู่แค่ตรงนี้ จริงๆอ่ะเขาไม่ขึ้นแล้วมันมีไม้กั้นด้วยแต่คนก็แอบปีนขึ้นไปนะ มันก็คืออาจจะเสี่ยงอันตรายนิดนึงในช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพอถึงตรงนี้ก็คือไม่ขึ้นต่อแล้วก็คือต้องลงตรงนี้ ลงไปข้างล่างแล้วก็คือจะให้ต่ออะไรก็คือทำได้หมดเลยแล้วแต่นะคะ หรือว่าจะไปพักตาม rifugio ด้านล่างก็มีเหมือนกันนะคะ
การมาที่ Seceda นั้นสามารถให้ไปต่อได้หลาย route ด้วยกัน แต่แหวนดูจากรายการใน YouTube แล้ว วิวทิวทัศน์นั้นไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ สู้แถวเทรเชเม่และชิงกัวทอรีไม่ได้ ประกอบกับวันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีด้วยแหวนเลยตัดสินใจไปนั่งหาอะไรอร่อยๆนั่งทานกันที่ rifugio แถวๆนี้ ซึ่ง Seceda นั้นขึ้นชื่อเลยนะคะคุณผู้ชม ว่ามี rifugio สวยๆหลายที่มาก และแต่ละที่ก็มีอาหารไทโรลีนที่อร่อยมากด้วยเช่นกัน และเป็นรสชาติสูตรแบบดั้งเดิมแท้ๆที่เขาว่ากันว่าอร่อยไม่แพ้ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์เลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม นอกจากรสชาติอาหารที่เขาว่ารสสุดแล้ว วิวที่นี่ก็หลักล้านไม่แพ้กัน ยิ่งช่วงฤดูร้อน เราก็จะเห็นคนมานอนอาบแดดทานอาหารไทโรลีนชมวิวอร่อยๆ บอกเลยนะคะ ว่าแค่ซื้อตั๋ว cable car มานั่งชิลชมวิวทานอาหารไทโรลีนอร่อยๆแบบนี้ โดยไม่ต้องไป hike ก็ยังคุ้มค่าเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะ ถ้ามองไปจะมี crossroad ข้างหน้าก็คือให้ต่อยาวไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะเดินลงก็จะเป็น Rifugio ข้างล่างนะคะ ซึ่งคุณพี่นมดก็จะไปให้ต่อ ส่วนดิฉันเนี่ยหนาวแล้วก็วิวก็สวย แต่ก็นั่งดูวิวสวยๆจาก Rifugio ก็ได้ก็เลยขี้เกียจเดิน แล้ววันนี้มันหนาวด้วยขี้มูกไหลเยอะหมดละ หมอกลงเยอะด้วยวันนี้ก็เลยวิวไม่ค่อยจะเทพเท่าไหร่นะคะ ก็เลยนั่งรอแล้วกัน เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะ นางมาโพสเหมือนถ่ายโปสเตอร์อยู่ท่ามกลางเทือกเขาแอลป์ รู้งานมาก ต้องถ่ายรูปกับนางหน่อยละ นี่นะคะ หลังจาก ผ่านฝูงวัว ด้วยความหวาดเสียว แล้วเมื่อกี้มันขวิดกันอยู่แล้วก็เฮ้ยทำยังไงดี ก็เลยต้องแบบรีบวิ่งฝ่าฝูงวัวมาไม่ทันได้ถ่ายเลยนะคะ คือก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ Rifugio แล้วเขาบอกว่าจะมีพวกอาหาร Tyrolean food ที่แบบอร่อยๆด้วย แต่ไปกันเลยนะคะ รอดชีวิตจากฝูงวัวมาได้อ้าวรอดไปค่ะ
และวันนี้แหวนก็เลือกที่จะไต่ลงจากเทือกเขา seceda ไปที่ Rifugio ที่มีชื่อว่าไบทาโทเอฮุเตอร์ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง Rifugio ที่มีคนมาเช็คอินเยอะด้วยวิวที่สวยงาม อาหารอร่อย มีที่อาบแดด และมีฟาร์มเล็กๆที่เลี้ยงสัตว์ไว้หลายชนิด ให้น้องๆหนูๆได้มาเล่นกันด้วย
ที่ seceda เนี่ยก็คือจะมี Rifugio ที่แบบสวยๆ แล้วเขาบอกมีอาหาร Tyrolean อร่อยๆ เยอะมาก ซึ่ง Tyrolean นะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเทือกเขาแอลป์เนี่ยระหว่างออสเตรียแล้วก็อิตาลีนะคะ จะเป็นอยู่ในแถวแบบเทรนโตโบซานโนอะไรแถบนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า Tyrolean ซึ่งก็คือแถบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แล้วก็คือกว้างออกไปนะคะที่อยู่ในเทือกเขาแอลป์นะคะ แล้วก็จะมีอาหารที่เป็นพื้นเมืองเป็นของตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำจากเบคอนจาก potato แล้วก็พวกนมอะไรของที่นี่ก็คือจะดีมาก น้ำที่นี่ก็เป็นน้ำแบบน้ำแร่จากเทือกเขาอะไรแบบนี้ ก็เลยมานี่ทั้งทีต้องมาลองอาหารพื้นเมืองสักหน่อย นี่เป็น bacon dumpling นะคะ แล้วก็ beef goulash เซ็งมากเลยนะคะ เมื่อกี้ก็กำลังนั่งอยู่อย่างสวยงาม แล้วก็พอสั่งอาหารไปก็ฝนตก ก็เลยย้ายเข้ามาข้างใน ชิมเลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็น bacon dumpling กับ beef goulash นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นอาหารพื้นเมืองที่แบบ popular มาก อร่อยมาก อันเนี้ย feel แบบ เป็นเหมือนแบบเป็นแป้ง ที่แบบใส่กับเบคอน แล้วเนื้อคือดีมาก เนื้อเขาแบบเนื้อนิ่มมากเลยนะคะที่นี่ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตของที่นี่นะคะ เป็น polenta ซึ่งน่าจะเป็นอันนี้ ทานกับชีสที่เป็นชีสพื้นเมืองนะคะ ของไทโรลีน สะใจมากขอโทษดูชีสซะก่อน ชีสมันแพอะ ซึ่ง polenta ก็จะเหมือนเป็นแบบ เขาบอกว่ามันเป็น meat ประเภทหนึ่งนะคะ ที่นิยมทานกันในแถบไทโรลแห่งนี้ ไส้กรอกเขาก็ดี อร่อยหมดเลยอ่ะ อาหารอร่อยทุกอย่างเลยคุณผู้ชม ย้ายกลับมานั่งข้างนอกแล้วตอนนี้ เพราะว่าฝนหยุดตกแล้วนะคะ แล้วก็สั่งขนมมาทาน ดูน่ากินมาก อันนี้เป็น baked yeast ไส้แอปริคอตกับวานิลาครีมนะคะ บอกเป็นขนมที่แบบว่าเขานิยมทานที่นี่เหมือนกัน โอ้ อร่อย แอปริคอตกับตัวขนมปังที่นุ่มมาก กับครีมวานิลารวมกันแล้วคือแบบดีมาก ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแหวนขอรีบจัดการจานนี้ แล้วเดี๋ยวต้องรีบไต่แบบว่าปีนเขาไปขึ้น cable car กลัวจะไม่ทัน ขอรีบลุยทานก่อนนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นอันแบบว่าเสร็จทริป seceda ของเรา ซึ่งก็ยังคงไม่เห็นอะไรเหมือนเดิมนะคะแต่โดยรวมที่ seceda ได้เป็นที่ที่แหวนว่ามาได้แบบสบายมากชิลมาก แล้วก็ห้องน้ำร้านอาหารอะไรคือดี แล้วคือพื้นคือดีเดินง่ายมากไม่อันตรายเลย งั้นเดี๋ยวตอนนี้รีบขึ้นรถกลับก่อนดีกว่า เพราะว่าจะ5 โมงแล้ว แล้วฝนตกด้วย อ้าวฝนหายไปแล้ว ดูดิอากาศเป็นอย่างเงี้ย dolomites
ช่วงหน้าส่งท้าย dolomites กับบรรยากาศยามเย็นท่ามกลางหุบเขาที่เมืองออทิเซ และเมนู Alpine food อร่อยๆ จะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ รองพื้น Mistine Semi Matte สำหรับผิวมันและ Cover Finish สำหรับผิวแห้ง ผิวไหนก็ perfect I'm perfectly me Mistine ดุสิตธานีพัทยา การพักผ่อนเหนือระดับติดชายหาดพัทยา เทรนด์หวานน้อยกำลังมาแรงมากเลยนะคะคุณผู้ชม ตอบโจทย์คนรักสุขภาพมากเลยทีเดียว และล่าสุดกับโครงการเด็กไทยไม่กินหวาน ซึ่งสนับสนุนโดยแผนอาหารเพื่อสุขภาวะ สสส ที่ได้พาแอวเหนือดูนวัตกรรมลดการบริโภคหวาน และร้านกาแฟหวานน้อย โดยเริ่มต้นที่ร้านกราฟ ร้านดังที่มีเมนูหวานน้อย ซึ่งได้รับความนิยมสั่งไม่น้อยเลยในแต่ละวันค่ะ แต่ถ้าจะหวานน้อยมากๆ จนหาตัวจับได้ยากเนี่ย ก็ต้องไปที่ร้านหวานน้อยเลย หรือถ้าจะให้เป็นแบบ unique ก็ต้องไม่พลาดร้านนี้ค่ะ อย่างร้านสันทรายซิสโก้ ซึ่งเขามีนมข้นจืดสูตรทำเอง ที่ไม่ใส่น้ำมันพืช ซึ่งมีไขมัน LDL จึงไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และถ้ายังไม่พอต้องมาต่อกันที่ร้านสหายเข้ม ร้านนี้ไม่ถามหาน้ำตาลเขาไม่ใส่ให้เลยนะคะ ส่วนนวัตกรรมหวานน้อยของเบเกอรี่พึ่งน้อย ธุรกิจเบเกอรี่รายใหญ่ทั้งภาคเหนือ ก็มีเบเกอรี่น้ำตาล 0% นั่นก็คือขนมปังจากกล้วย และ spread หัวหอมค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของสสส ที่คนไทยเราทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ
สะดวกสบายสบายลงไปก็ถึงโรงแรมเลยดีๆเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อแล้วไปเดินเล่นแล้วก็ทานข้าวเย็นนะคะ ตามแหวนไปกันเลยนะคะ นี่โบสถ์ที่เราเห็นนี่มันเป็นโบสถ์ประจำเมืองเลยนะเนี่ยหน้าโรงแรม
และอาหารเย็นวันนี้เราก็จะแวะไปที่อีกหนึ่งร้านที่ได้รีวิวว่าอร่อยมากใกล้ๆกับตัวเมือง
จานแรกเลยเป็นมอสซาเรลล่าที่ทำจาก แบบว่าเป็น Alpine milk นะคะ ก็คือเป็นทำมาจากนมของวัวที่อยู่บนเนี่ยเทือกเขาแอลป์นะคะ ที่เขาบอกว่านมที่นี่เนี่ยคือมันรส คือชีสที่เนี่ย มันจะมีความแบบ หอมนมเบาๆ มันจะละมุนละมุน มันจะแบบไม่ได้รสชาติจัดจ้าน ไม่ได้รสชาติแรงนะ มันจะแบบนัวๆ มันจะเบาๆ มีความ soft ๆ ซึ่งมันก็ เป็นอีก feel หนึ่งที่อร่อยดี ค้นพบว่าขนมปังร้านนี้อร่อย ขนมปังที่เป็น raisin มี fig แล้วก็ใส่พวก herb มีไข่ไหมเพราะแหวนชอบมากขนาดแพ้ขนมปังแพ้กลูเตนแพ้ยีสต์แต่อยากกินขอซื้อไปกินวันละชิ้นก็ยังดี เขาบอกว่าเขาว่าสั่งขนมปังนี้มาจากอีกเมืองนึงกับร้าน Costa Belli Panificio ร้านนี้นะคะ อร่อยมาก นี่นะคะเป็น tagliatelle ใช้ได้นะแต่แบบว่ามันจืดๆนิดนึง คือมันจะมีความแบบ light ๆหน่อยไม่ได้แบบ creamy มาก น่ากินมากอ่ะ อันนี้น่ากินมาก อันนี้มีความรู้สึกว่ามันต้องดีแน่ๆ อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก เนื้อ venison คือแบบนุ่มละลายในปาก แล้วรสชาติเนื้อมันดีมาก คุณผู้ชมมันแบบ มันมีความ juicy มันมีความแบบหวานนิดๆในตัวเนื้อแล้วราดกับ berry sauce เปรี้ยวๆตัดเข้าไปอีกนะคะ มันรู้เลยว่าแบบมันเป็นแบบเนื้อของตัว venison ซึ่งมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่คล้ายๆกวางที่หาได้ในหุบเขาในเทือกเขาแอลป์นะคะ รสชาติทุกอย่างมันแบบเข้ากันลงตัวแบบตายไปเลยจานนี้คือดี ถ้ามาต้องสั่งนะคะคุณผู้ชม
ช่วงหน้าเดินทางไปเที่ยวกันต่อที่ Lake Garda ที่งดงามไปด้วยทัศนียภาพอันสวยงามของแนวเทือกเขาแอลป์จะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ คุณค่าเพื่อคุณและคนที่คุณรัก Beautiful Sleep Beautiful Skin พัสยา 1100 คอลลาเจน เอาละค่ะ ไปลุย road trip กัน Next Destination Lake Garda ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึง Lake Garda แล้วนะคะ ฝนตกหนักมากยกร่มให้เห็นนิดนึง มันก็คือเทาไปหมดจริงๆ มันต้องสีฟ้าสวยงาม แต่ตอนนี้ก็คือมืดจ้า เอ้ย ฝนจะตกไปไหน
ทะเลสาบ Lake Garda เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอิตาลี ที่เพียบพร้อมไปด้วยทัศนียภาพอันสวยงามของแนวเทือกเขาแอลป์ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองเวโรนาและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ได้รับความนิยมที่สุดทางตอนเหนือของอิตาลี โดยทางตอนเหนือของทะเลสาบนั้นล้อมรอบด้วยภูเขา และประกอบด้วยเมืองเล็กๆ ติดๆกันหลายเมือง ไม่ว่าจะเป็นริเวอร์เทอร์โบเลซึ่งมีทิศทางลมที่ดีเหมาะกับการมาเล่น windsurf และ kiteboard ส่วนทางตอนใต้ของทะเลสาบเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณ อย่างเซอร์มิโอเน่ที่มีเวอร์จิลิโอและคาทูโลสปาคอมเพล็กซ์และเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม รวมทั้งยังมีปราสาทสกาลิเจอร์ที่เก่าแก่และงดงาม สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 และวิลล่าโรมันโบราณอายุกว่า 2,000 ปี รวมทั้งยังมีร้านค้า บาร์ โรงแรม และเจลาเทเรียเยอะแยะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และวันนี้เราก็จะมาแวะกันที่เมืองแรกที่ Lake Garda นั่นก็คือเมือง limone sul garda นั่นเองค่ะ
วันนี้ที่วางแผนไว้นะคะก็คือจะมาที่ limone sul garda นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่เขาว่าน่ารักที่สุดและสวยที่สุดของ Lake Garda ทั้งหมด แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเมืองนี้ที่คือสะดวกมาก จอดรถด้านหลังตรงนี้ แล้วเนี่ยก็คือจากที่จอดรถมาก็คือเป็นตัวเมืองเลย แล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูกันท่ามกลางสายฝนอย่างนี้แหละ เพราะว่าไหนๆมาถึงแล้ว
limone sul garda เป็นอีกหนึ่งเมืองรีสอร์ทยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว Lake Garda แห่งนี้ ตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันตกของทะเลสาบ Lake Garda และมีหน้าผาหินตั้งตระหง่านอยู่ด้านหลังใจกลางเมืองริมน้ำ และด้วยความสวยงามของที่นี่ทำให้ที่นี่นั้นเคยเป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์เจมส์บอนด์เรื่อง Quantum of Solace ในปี 2008 อีกด้วยแหละค่ะ limone นั้นเป็นคำภาษาอิตาลีที่แปลว่ามะนาว และชายฝั่งทะเลสาบการ์ดาแห่งนี้ เคยมีชื่อเสียงในด้านการปลูกมะนาว และผลไม้รสเปรี้ยวอื่นๆ ด้วยสภาพอากาศที่ไม่หนาวและไม่ร้อนจนเกินไปตลอดทั้งปีทำให้ที่นี่นั้นมีความสำคัญในด้านการผลิตผลไม้ตระกูลส้มในแถบตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเริ่มปลูกกันตั้งแต่ปี 1700 ในบ้านเลมอนหรือ Lemon House และยังคงเปิดดำเนินการ และเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมได้ค่ะ
ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ไม่รู้จะหยุดไปกี่นาที เดี๋ยวเราก็จะมาทานอาหารกันที่ร้านนี้บาร์รีสอร์ทจะมาเดี๋ยวเราเข้าไปชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหม ที่แน่ๆคือวิวสวยมาก ว้าว Grazie ว้าว เอาละค่ะ นี่ก็เป็นอาหารเที่ยงเบาๆของเรานะคะ ริม Lake Garda เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามาที่ Lake Garda เราก็ต้องทานนี่เป็น Fish of the Lake นะคะ นี่เป็นปลาสดๆ ที่จับได้จากใน Lake Garda เลย นี่ก้างเยอะมาก ปลาดีมาก ปลาสดมากนะคะ รู้เลยว่าแบบสดเนื้อนุ่มนะคะ แล้วแบบเขาย่างมาอร่อยแบบดีเลย จานต่อไปนะคะ ของโปรดตลอดกาลของแหวน beef tartare นี่ แล้วก็เป็น citrus sauce ชิมสิ นี่ ดีเลยอ่ะ เหมือน beef tartare เขาที่นี่เขาใส่ herb นิดนึงนะคะ ให้มันแบบมีอโรมาของ herb ให้มันหอมขึ้นมาหน่อย อร่อยเลย ของโปรดตลอดกาลของแหวนในเช่นเดียวกัน Parma ham กับเมลอนนะคะ อันนี้นี่เมลอนคือหวานเลย แล้วก็ Parma ham ไม่เค็มเกินด้วย นี่นะคะ ของหวานมาแล้วแน่นอนทุกอย่างก็จะต้องเป็นเลมอนให้สมกับที่เป็นเมือง lemon sul garda นะคะเลมอนแห่งการ์ดาแห่งนี้ นี่เลมอนเชอร์เบตดูดีมาก อร่อย อร่อยมาก แล้วดูเนื้อเขาแบบนุ่มๆเลยอ่ะ นี่เป็น white choc mousse นะคะ แล้วก็ทานกับ citrus แล้วก็ dark choc อร่อย เป็นแบบ milky milky หน่อย โอ้โห แล้วทานด้วยกันคือดี บอกเลยนะคะว่าร้านนี้นี่คืออร่อยทุกอย่าง ใครมาเที่ยวที่นี่นะคะ แล้วก็อยากได้ที่นั่งวิวสวยๆ อาหารดีๆนะคะ ใจกลางเมืองที่ Lemon sul Garda เนี่ย แนะนำร้าน Restaurant Gemma แห่งนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ขอรีบจัดการขนมต่อก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเดินเที่ยวเล่นในเมืองต่อ คนที่บอกว่าสวยขึ้นทันตาเห็น นี่น่าจะเป็นอุโมงค์ใต้ลอดใต้ภูเขานะคะ ดูจากโพรงมาแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งมุมที่แบบยอดฮิตของที่นี่นะคะ วิวสวยมาก ตอนนี้อากาศดีแล้วฝน เมืองนี้คือแบบหันไปทางไหนก็คือสวยหมดเลยคือบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีก็คือน่ารักเห็นแล้วคิดถึงเมืองมงตงที่ฝรั่งเศสคล้ายกันเลย แล้วก็ดูป้าย plate ป้ายเป็นเลมอนเลยอ่ะ น่ารักจัง ป้ายของที่บ้านเนี่ยเป็นเลมอนกันแทบทุกหลังเลยนะคะ แล้วดูแบบชอบดูกำแพง ก็จะเป็นแบบดอกอย่างเงี้ยตลอดทางตามกำแพงตามบ้านอะไรอย่างงี้ คือเยอะไปหมดเลย มันก็จะตัดกับสีทะเลสาบสวยมาก นี่นะคะ จากเส้นเมื่อกี้ที่เดินขึ้นมาจากเมืองเนี่ยเดินตุ๊ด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 ตรงขึ้นมา แล้วมันก็จะมีบันไดขึ้นมาโบสถ์ขึ้นมาจิ๊ดเดียวก็คือจะเห็นวิวของเมืองตรงนี้หมดเลย อันนี้บอกเป็นแบบทริคไว้สำหรับใครที่มาเที่ยวเมืองนี้นะคะ ว่ามองหาโบสถ์ไว้เดินขึ้นมานะคะ แล้วก็เนี่ยจะเห็นวิวแบบ สวยมาก นี่ขนมลูกอมโอ้ยทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เป็นเลมอนค่ะ สามารถทำได้ นี่มี lemon salt ด้วยอ่ะ น่ารักจัง แล้วก็นี่นะคะ soap ซื้อไปด้วยให้แม่ หอมมากอ่ะ ของไปฝากแม่เรียบร้อยแล้ว จากร้านเลมอน อยากจะอุ้มแม่มาด้วยมากเลยค่ะ เพราะแม่ชอบเลมอนมาก แม่จะต้อง love เมืองนี้มากๆ Local Police นะคะ โลโก้ยังเป็นรูปเลมอนเลยจ้า cute มากอ่ะ แล้วนี่นะคะที่เห็นอยู่ด้านหลัง เนี่ยที่เป็นเสาๆ อันนี้ที่เห็นเป็นเสาๆๆอยู่ข้างหลังนี่ อันนี้เขาเรียกว่า Lemon House หรือว่า Lemon Castle ปราสาทของเลมอน ซึ่งก็เป็นที่ที่เขาปลูกเลมอนที่นี่นะคะ ซึ่งเขาก็เปิดให้คนเข้าไปชมได้
ซึ่ง Limonia del Castle แห่งนี้เดินหาง่ายมาก ๆ เลยล่ะค่ะจากใจกลางเมือง เพียงเดินตามทรายบนกระเบื้องที่สวยงาม ที่ปูอยู่ท่ามกลางหินกรวดบนพื้น ซึ่งก็จะชี้ทางเราทีละจุดไปยัง Lemon Castle แห่งนี้
โอ้ museum ใหญ่มากเลยอ่ะ สมัยก่อนก็คือขอบผาก็คือจะเป็นแบบปลูกเลมอนเต็มไปหมดเลย โห นี่แบบ ย้อนไปตั้งแต่แบบ สมัย history ของเลมอนในอดีตอ่ะ นี่คือเป็นแปลงเลมอนหมดเลย ประชากรไปแย่งที่เลมอนเขา เลมอนเขาอยู่ของเขาดีๆเราไปแย่งเขานะเนี่ย
มะนาวนั้นถูกปลูกบนพื้นดินบนระเบียงเทียมที่เรียกว่าโคลเรียงรายตามแถวเป็นแนวยาว แต่หลังจากการรวมอิตาลีเข้าด้วยกัน และการก่อสร้างทางรถไฟในศตวรรษที่ 19 ส้มและมะนาวจากทางตอนใต้ของอิตาลีที่มีอากาศที่อบอุ่นกว่า อย่างซิซิลีจึงหาได้ง่ายและราคาถูกกว่า ส่วนสวนมะนาวของการ์ดานั้นก็ถูกทิ้งร้างไปเป็นส่วนใหญ่ แต่ถึงยังไง Lemon Castle และ Lemon House อื่นๆ ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวมาโดยตลอด
ก็อยากจะบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่น่ารักนะคะแล้วก็สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ มีคาเฟ่ มีร้านอาหารน่ารักน่ารักเต็มเลย แล้วใครที่มาที่ Lake Garda เนี่ยอยากจะแนะนำให้มาคือแบบ landscape คือสวยมากเลยดูดิแบบ สวยไปหมดเลยอ่ะ
นี่แค่เมืองแรกเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมที่ Lake Garda แห่งนี้ ว้าวกันไหมล่ะคะ สัปดาห์หน้า เรายังท่องเที่ยวกันต่อที่ Lake Garda กับอีกหนึ่งสองเมืองที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของเมืองนี้ ไม่ว่าจะเป็น Riva del Garda และเมืองเก่าแก่อายุ 2,000 กว่าปี ที่งดงามไปด้วยปราสาท และวิลล่าโรมันโบราณ อย่างเซอร์มิโอเน่จะว้าวขนาดไหน ต้องรอติดตามในสัปดาห์หน้าค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแล้ว สามารถมาพบกันใหม่ได้ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 15:20 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สำหรับวันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อมรินทร์ทีวี